ดีๆทำไมอ่ะ ก็นี่ไง ห้องนี้ไง
อ้อ
ก็ไปวอดิ ก็ ก็ ไปวอดิ แล้วแล้วมาบอก เรา ทำไม เออก็ไปวอดิไอ้เหี้ยมึงเอออะไรวะเนี่ย ก็ทำไมกูไม่ได้อยากวอกูอยากเล่นธรรมดา ไอ้เหี้ย
ปล่อยมันโง่ต่อไป
อะไรของมึงวะ เรื่อง ไม่ได้ถาม
หาเอา หาหันหาวิธีด่าเราแล้วมันจะหัวร้อนเองนะมึงคอยดู อ้าว
แล้ว
อันหนึ่ง อันหนึ่งแป๊บหนึ่งคุยเอง
ถ้า ไม่ ได้เกี่ยว กับ นาย จะมึงทำไม
เอออยู่ในกรอบเปล่าล่ะ ห้าไม่
ก็รีก็รีไป
ใช่ใช่
ถ้าไม่รีจะคำพวกนั้นเข้าตัวเองทำไม
รี ไป ดิ ไม่ได้ว่าอะไร อะไร พิมพ์นะ
อันนี้พูดออกจากปากพูดทางรูตูดเหรอเย็ดแม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเลย มึงอะเป็นไรมากกว่า
พิมพ์กันทั้งนั้น
งงอะ พิมพ์นะ ไม่ ได้ พูด ไม่นะ
โถยังเนี่ย
พูด ออกเสียง พิมพ์ใช้ ตัวอักษร
นี่ไง เอฟ ซี การไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้
กลับ ไป
สภาพคือ
ใหม่ นะ เรียนเยอะๆ
สภาพคือ
อ่า เห็นแล้วแหละ
แล้วแต่ดิเอ้าเออเข้าใจละ
อะไรวะ เหมือนหอย
เออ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  เออเดี๋ยวไปไปไป กูบอกดูแลกันดีๆนะ
กูอยากเกิดพิมพ์ขำบ้างเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย แถไม่ออกไอ้สัตว์ โดนย้อนเข้าไปแม่งแถ
กูบอกแล้วให้พิมพ์อย่างเงี้ยก็จบไม่ยอมจบเองไอ้การน่ะ
เถียงไม่ออกเลย
อะไรวะพี่จะมี
แต่ตอนเนี้ย
เราจะเคลียร์ให้
อะไรคิด
แต่ตอนเนี้ย กูอ่านย้อนหลังไม่ได้ไอ้เหี้ย
นี่ไง สามสี่
How to enable record stream
แค่สามสี่เงินอ่ะหาบออยู่
ดาวน์โหลด ซอฟต์แวร์ ดาวน์โหลด เขี่ยลงใหม่แม่ง อยากอัดเว้ยอยากอัดเว้ย อยากอัดไฮไลท์เว้ย ฮันแน่ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเด็กมันงอแง
กูพิมพ์งี้เลยอะ กูพิมพ์เนี่ย ตีความหมายเนี่ยเข้าใจคำว่าตีความหมายไหมตรรกะเด็กเกินไปไอ้เหี้ย
ตอนที่ฉันนั้นพูดไม่
ออกหน่อยครับเพื่อนผมตอบมันจะเข้า โอเค เตะแม่ง เดี๋ยววะ
ทำหนึ่งหนึ่ง ถ้ารับก็คือตั้งใจหาเรื่อง จบนะ
ตัวจริงของเกมมิ่ง นะ อ๋อ
ใครพูดวะ พิมพ์อยู่ตั้งนาน ใคร พูด อยากรู้ งงมาดิ
อะไรนะ เราอย่าเอาแต่ คนในแคนเราดิ พูดเราดิ
เลยไหมพี่ มันจะเล่นละ ไอ้แม่ง นะครับ
เอาไปเออเอามาเล่น
ไป ออกไป คนทุกอินจะเล่น
เออ อย่า
ไอ้เหี้ย กูไม่เกี่ยวนะไอ้สัตว์กูไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวแล้ววะ
กูดูกูดูพิมพ์
เตะมันออกไปดี
สี่แล้วครับ
ใครกระจอกไอ้พวกเนี่ย
แต่ว่าเอาไว้ครับใจความบอกดี
เฮ้ยมึงเอาหัวให้มาดิมึงเอาหัวให้มาดิ
ไอ้เหี้ย
มึงเอาหัวให้มาดิ
เอาเอาหัวไอ้ฝั่งไอ้ไอ้ไอ้แคนทีม
เออไอไอคนด่าน่ะเออไอเนี่ยกำลังด่าอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
<laughs>
กูอยากชอบเลยเหี้ย
ใครโพสต์ในกลุ่มวะ คนจริง
ไอ้เหี้ยกูอยากสะใจเลยช็อตเนี้ย
อ่ะเล่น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 
ไอ้เหี้ย กดกดกันเลยกดเลยไอ้เหี้ยอยากฮาเลย
พวกนี้ตึงนะ
เห็นพิมพ์ มันบอกว่าเราก็พูดอยู่อ่ะกูกูก็ถามไปไอ้เหี้ยใครพูดตอนไหนวะเราพิมพ์กันสติไอ้สัตว์สติ
เหี้ย